สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง ในพื้นที่แปลงใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อส่งเสริมการผลิตมันสำปะหลังในพื้นที่แปลงใหญ่ ปัจจุบันจังหวัดอำนาจเจริญ มีกลุ่มที่จัดตั้งเป็นแปลงใหญ่มันสำปะหลังจำนวน 31 แปลง สมาชิก 1,369 ราย และมีพื้นที่ 16,320 ไร่ โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่จำนวน 15 แปลง ร่วมโครงการนี้ เพื่อจะให้แปลงใหญ่ที่ร่วมโครงการนำความรู้ไปขยายผลให้กับสมาชิกต่อไป สถานการณ์ปัจจุบัน พื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ พบสาเหตุของโรคที่เกิดจากเชื้อรา แมลง และโรคใบด่าง ในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง มีผลทำให้ผลผลิตลดลง สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้จัดทำแผนงาน เพื่อขยายผล ส่งเสริม และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลังในพื้นที่แปลงใหญ่ และเพื่อเพิ่มรายได้ของเกษตรกร ผลักดันให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ รวมกลุ่มในการผลิตท่อนพันธุ์สะอาด ปลอดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ร่วมกันจัดหาปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพดี ราคาถูก และการใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่เหมาะสม เพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตลอดจนการจัดการด้านการตลาด ช่วยพัฒนาเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่แปลงใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญ สามารถลดต้นทุนการผลิต และมีผลผลิตต่อหน่วยเพิ่มขึ้น รวมทั้งผลผลิตมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งในการพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ สามารถแข่งขันได้
การที่จะให้พี่น้องซึ่งมีพื้นที่ที่มีศักยภาพในการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับสามารถผลิตมันสำปะหลังได้อย่างมีคุณภาพ ก็ต้องมีการบริหารจัดการ สิ่งที่จะต้องตระหนักอันดับแรกเลยก็คือไปหาพันธุ์ที่มันเป็นแปลงสะอาดมาสำหรับพี่น้องเกษตรกร เบื้องต้นที่อำนาจเจริญเนี่ยนะครับมีการจัดทำเรื่องแปลงพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดสำหรับชุมชนเนี่ยตอนนี้เราเริ่มต้นที่ 15 กลุ่มนะครับในแต่ละกลุ่มก็จะกระจายเป็นรายครัวเรือน จากการสร้างการรับรู้และทำความเข้าใจในเรื่องการบริหารจัดการแปลงพันธุ์มันสะอาดวันนี้ ก็จะทำให้เขาเข้าใจถึงว่าพันธุ์มันสำปะหลังที่เหมาะสมที่จะใช้ในการขยายพันธุ์ควรมีอายุตั้งแต่ 10 เดือนขึ้นไปนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สร้างให้เกิดความตระหนักนะครับนอกจากการลดต้นทุนในการจัดหาพันธุ์มันสำปะหลังแล้วก็สามารถที่จะมีท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่มีคุณภาพใช้ในกลุ่มในชุมชนนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีบริษัทนะครับอุบลไบโอซึ่งเป็นผู้ซื้อมันสำปะหลัง แล้วก็ทำมันสำปะหลังอินทรีย์เข้ามาร่วม ตลอดจนบริษัทที่เป็นโรงแป้งเอี่ยมนะครับที่อำนาจเจริญก็เข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับการพัฒนามันสำปะหลัง ตัวนี้ก็เป็นความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เราก็จะขับเคลื่อนในอำนาจเจริญครับ
กิจกรรมและวิธีการดำเนินงาน อบรมถ่ายทอดความรู้เกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย สนับสนุนปัจจัยการผลิตต้นแบบ ติดตามให้คำแนะนำการประเมินผลโครงการ กรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ร่วมกับกรมวิชาการเกษตร โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอำนาจเจริญ ได้จัดทำแปลงต้นแบบ ภายใต้โครงการชุมชนเกษตรกรต้นแบบการบริหารจัดการท่อนพันธุ์มันสำปะหลังอย่างมีประสิทธิภาพ ในกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลัง เพื่อจัดทำแปลงมันสำปะหลังสะอาดที่ปลอดโรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่ เพื่อที่จะขยายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป แปลงใหญ่มันสำปะหลังหมู่ที่ 6 ตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ยังได้ร่วมโครงการสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง 1 ท้องถิ่น 1 สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ด้านพืช แมลงเศรษฐกิจ และบริการเชิงสร้างสรรค์ โดยได้ดำเนินกิจกรรมรวมกลุ่มผลิตมันสำปะหลัง และรับซื้อมันสำปะหลังของสมาชิก และแปรรูปเป็นมันเส้น เพื่อเพิ่มมูลค่า และกลุ่มยังสามารถผลิตอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุน และจำหน่ายให้กับสมาชิกในราคาต่ำ ที่เหลือก็นำไปจำหน่ายให้กับเกษตรกรรายอื่น ๆ ที่ทำฟาร์ม โดยมีเป้าหมายคือ ปีพ.ศ.
2570
กลุ่มจะมีรายได้เพิ่มเป็น 3 เท่า เพื่อเกษตรกรในพื้นที่แปลงใหญ่จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความยั่งยืนในอนาคตต่อไป